เวลาที่เราล้างทำความสะอาดตรงตรงบริเวณก้นนะคะก็คือเวลาที่เราถ่ายอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วส่วนใหญ่เนี่ยการอักเสบของท่อทางเดินปัสสาวะในผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดจากเชื้อพวกเวลาที่แบบเหมือนเราพวกอีโคไลหรือว่าไอ้พวกเชื้อที่มันมากับพวกอุจจาระหรือใกล้ๆใกล้ๆทางทวารหนักในตรงนี้ทีนี้คุณหมอก็ไม่มั่นใจว่าลูกเนี่ยออชอบอั้นปัสสาวะไหมเพราะว่ากรณีหลายๆกรณีนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเราชอบอั้นปัสสาวะเนี่ยมันก็จะมีปัสสาวะที่มันค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนานๆ
ครับ ถ่ายหนักนะครับ ครับ
แล้วท่อทางเดินปัสสาวะเนี่ยถ้าเราจะเห็นว่าท่อทางเดินปัสสาวะช่องคลอดกับทางทวารหนักเนี่ยมันจะเป็นท่อมันจะเป็นเส้นตรงที่จะเป็นสามช่องทาง
แนวตรง
เรียงกันเลย
นะคะ
แล้วก็อยู่ไม่ไม่ไกลกัน
อยู่ไม่ไกลจากกันนะคะถ้าดื่มน้ำน้อยแล้วก็อั้นปัสสาวะนะคะอันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้
ค่ะ
ครับ
หรือกระทั่งว่าเรานั่งนานๆนะคะ
ค่ะ
นั่งนานๆไม่ค่อยได้เดินเนี่ยบางทีมันจะมีน้ำปัสสาวะที่มันค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ค่ะ